เราเกิดทางเข้าหนึ่งหนึ่งนาที เออมันดูยังไงวะตัวตัว
Watch this location.
ไม่เห็นนะเปิดดูในแบบไม่เห็นนะ กูถ้ากูไปตรงที่กู mark เฮ้ยโดนว่ะ เออ เกาะกลุ่มกันอยู่ก่อนอยู่เกาะกลุ่มกันเพื่อน มันเข้าไปแล้วเหรอมันอยู่ข้างในมากกว่า ไอ้คนสแกนโดนเรามันอยู่ข้างในหรือไม่ก็อยู่จานดาวเทียมสองอย่าง ปิดเลยครับ เอ้ยพ่ออยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
Just go away! Go hang out somewhere else!
คุณท่อเสียงเสียงเสียงอยู่อยู่อยู่จานดาวเทียมเพื่อน เสียงเสียงปืนอยู่จานดาวเทียม ไอ้คนสแกนแล้วจะอยู่จานดาวเทียมเพื่อน เอาไงดีไปเล่นกับมันเลยไหม อ้าวไม่ทันละกูวิ่งมาเยอะเดี๋ยวกูกลับไปก่อน แป๊บนึงจะกลับไป เออตายโอเค เฮีย พี่เขายิงปะ อุ้ยพี่ชุบทำไม ฮัลโหลมันแม็กหกสิบพี่ชุบทำไม อ้ากูจะเอาปืนแม็กหกสิบ มาเพื่อนมาแล้วมาแล้วทางเข้าเพื่อนทางเข้ามันเปิดประตูมาแล้ว มันมาประตูด้านหน้าเพื่อนด้านหน้าสุดเลยด้านหน้าสุดเลย เล่นเลยออกมาเล่นเลยไหม พร้อมพร้อมไหม ล้มตาย เซตห้าเซตห้า ใช่ใช่ใช่มันเป็นแฝงแฝงการ์ดแดงเพื่อน แฝงชุดแดง แต่ได้ปืนโคตรดีเลยอะ มันได้มีไฟมาจากไหนวะ ใช่ เอาไปเลยเพื่อนเอาไปเลย ใช่ใช่เอาไปเลยเพื่อนเอาไปเลยไอ้ไฟกูให้มึงเลยแม่กูมีมีปืนสองกระบอกแล้ว มึงเอาไปเลย มึงเอามีไฟไปเดี๋ยวกูจะเอาของพวก กูให้มึงเลือกมึงจะเอาบีไฟหรือมึงจะเอา เอ เค เอ็ม อ่าแล้วแต่มึงอะ เออมึงเอาสอบแล้วก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่จะเลือกเอา มีมี เอ เค เอ็ม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปไปแล้วกูจะเอาพีไฟมันเอาปืนนี่ไปเดี๋ยว เอ เค ตรงเนี้ยอีกศพตัวตู้เก็บอะกูให้ละ อยู่ที่ตัวมันอะ เออนั่นแหละอยู่นั่นแหละ อันนี้ยาเพื่อนอยู่ที่พื้น เอาได้นะ ไอ้ตัวนี้ไม่มีสแกนเลยสแกนอยู่ไหนวะ โอเคโอเคอ๋อแสดงว่ามันคนละ มันโดนไอ้บอทอีกตัวหนึ่งยิง หมดแล้วไอ้ตัวนี้แหละ กูมีผ่าตัดนะใครจะเอาบอก เอ เค มึงเอาไหมเนี่ยไม่เอาก็ให้พี่พี่พี่มึงอะ มาแบ่งกันไปในศพอยู่ศพศพที่ผมเก็บพี่ เอ่อมีเก็บเสียง เอ เค หมื่นไอซีสี่หมื่นสี่หมื่นห้า พี่เขาสนใจไหม สนใจ เอ เค กันเกิดไหมพี่ ถ้าพี่ไม่สนผมก็จะเก็บของแต่งไป มึงไม่เอาใช่ไหมมึงเอาแล้วใช่ไหมโอเคโอเค
One hour later.
พี่ไปไหนละเพื่อน เฮ้ยมีบอดตายด้านหน้า ประตูยังไม่ได้สับ เฮ้ยหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีอ่ะเพื่อนสับเหรอ
Watch this location.
ประตูกลางยังไม่เปิดเพื่อนยังไม่ได้สับ ต้องไปดูประตูแตกอะประตูแตกมันมีคนสับไปยังเช็คประตูแตก มี มันมีศพอยู่ต้องเยอะเพื่อนเอ้ย โอ้แม่งได้แต่ยา เฮ้ยบอดยิงใครอะ เออมึงอยากฟาร์มมึงเข้าไปฟาร์มเลยเพื่อน
Got anything good? Ah, looks heavy. Need a hand? Hey, idiot! Bones don't have eyes.
เฮ้ยเสียงบอดมันปืน เอ เค อะไรวะน่ะ อาร์ พี เค ป่ะวะ ก็ เอ เค สิบสองเหรอ บอสหรืออะไรทำไมมันเดือดจังวะ โอ้ยมันเดือดเกิน ไปยิงอะไรกันขนาดนั้นนะบอดเกลื่อนอย่างนั้นเลยเหรอ เฮียต้องเสียงระเบิดทั้งเสียงอะไร กูไปแน่เพื่อนกูได้ของกูต้องการละ ไปละกูได้คีย์การ์ดเปิดที่ไหนก็ได้กูไปละเข้าข้างในแล้วเพื่อน มึงมึงเข้าประตูหนึ่งนาทีใช่ปะ โอเคกันไป โอ้ยทันไปเนาะ สามนาทีอะ ไม่รู้อะรู้แต่ทาง save กูที่กูต้องการอะมัน ไม่จำเป็นต้องรอเวลา อ้าวใครใครเพิ่งจิ้มวะน่ะ ใครเพิ่งจิ้มเซฟวะน่ะ <laughs> อยู่ มึงเข้ามาตั้งนานเพิ่งจิ้มมาเพื่อน ไม่มีอะไรวางไว้ตรงโต๊ะเลย เซฟน่าลุ้นนะเนี่ย โอเคกล้อง กล้องสองทางไกล ครับครับรู้แล้วครับ กำลังไปครับ ไม่มีอะไรดีเลยเพื่อน ได้คีย์การ์ดบางทีไม่เจออะไรดีเลย ไม่ทันไอ้เหี้ยมึงบอกสายเกินไป เนี่ยมึงโอ้โหการ์ดแดงมีอะไรวะน่ะดูให้หน่อยดิ น่าเจ็บใจนัก เออเอออะไรวะน่ะ ลิงบอท เออก็ยังดี อย่าบอกนะว่าเซฟข้างหลัง โอ้โหเหี้ย จะฆ่ามึงหมดว่ะ จะฆ่ามึงด้วยปืนระเบิดไฟ